ตอนนี้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าพรรคส้มจะไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วนะครับในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย ตอนพรรคพรรคเองมองยังไงฮะ
ครับก็สำหรับเราเราก็ยอมรับว่าในช่วง หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเราก็เป็นภาวะที่ยากลำบากนะครับที่โดนโจมโจมตีจากรอบด้านทุกท่านก็สัมผัสได้อยู่แล้วเราก็โดนเหมือนลุมโดนลุมกินโต๊ะนะครับแล้วก็มีเรื่องต่างๆมากมาย
อืม
ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งก็อาจจะหวั่นไหวนะครับแล้วก็ยังลังเลใจนะครับแต่เมื่อผ่านมาเรื่อยๆเราก็เริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจมากขึ้น
อืม
แล้วก็กำลัง เขาเรียกว่า ความนิยมของพรรคก็ค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆมาถึงณจุดนี้เนี่ย ก็ ก็ต้องถือว่าน่าพอใจนะครับเราก็มีเวลาเหลืออีกประมาณเกือบเกือบยี่สิบวันเนี่ย
ครับ
ถ้ายังไปในทิศทางแบบนี้ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าพรรคประชาชน จะสามารถเอาชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ได้นะครับ
สรุปคะแนนนิยมนี่ถือว่าเพิ่มใช่ไหมฮะในมุมของเลขาพรรคประชาชนนี่
ครับถ้าถ้าเรานับตั้งแต่จุดต่ำสุดใช่ไหมครับเราเคยต่ำ เมื่อสัก ช่วงเดือน ธันวาคม
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับทุกท่านติดตามโพลก็คงมองเห็นทิศทางเดียวกันแหละ
อืม
วันนี้โพลของเราก็ นำอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็เริ่มที่จะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ดูตามโพลนะครับเราก็ซึ่งสอดคล้องกับหน้างานอันนี้ก็ต้องบอกว่าสอดคล้องอย่างผมเองเนี่ย ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปหลายจังหวัดแล้วก็ลงไปพบปะประชาชน ไปพูดคุยก็เห็นชัดเจนว่า ทิศทางประชาชนเข้าใจเรามากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มสนับสนุนเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าปัญหาประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย ทุกคนสัมผัสได้
อืม
ว่าวันนี้ประเทศไทยมันถอยหลังไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันจำเป็นต้องมีจุดเปลี่ยน ที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้า และเมื่อประชาชนได้นั่งคิดแบบอย่างทองถี่ถ้วนแล้วนะครับอย่างถี่ถ้วนแล้วก็จะเห็นว่าพรรคประชาชน หวังได้เป็นที่หวังได้ว่าจะเข้ามาเพื่อจะพาประเทศไปข้างหน้าได้
ครับ
นะครับผมผมคิดว่าตอนนี้ทิศทางจะคลี่คลายไปแบบนี้นะครับประชาชนเริ่มจะคิดแบบนี้มากขึ้นสัมผัสได้ครับจากการเดินทางไปไปหลายที่ผมสัมผัสได้เรื่องนี้ครับผม
อืมอืม ครับแสดงว่ายังเชื่อว่าได้จำนวนเสียงเยอะขึ้นไหมครับณวันนี้
แน่นอนครับสำหรับพรรคประชาชนเราก็ตั้งเป้าอยู่แล้วว่ามันต้องทุกการเลือกตั้งเราต้องได้มากกว่าเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญ นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายทั่วไปที่เราวางอยู่แล้ว นะครับ
ครับ